ยังไงดีเข้าประเด็นเลยดีกว่า ตอนแรก เอ่อตอนที่คุณติ๊ก ชวนให้มาพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับ Somewhere Thai เนี่ย บอกเลยตามตรงว่าความคิดแรกก็คือความไม่รู้ แล้วก็ ไม่ไม่ไม่มองไม่เห็นว่า ในแนวทางของ Somewhere Thai เนี่ยมันจะเป็นในเชิงแบบไหนดี ก็ เลยเขียนบทความไปเต็มๆหนึ่งหน้าว่า มันมันคือความไม่รู้ ทีนี้พอพอยอมรับผ่านกระบวนการยอมรับกับตัวเองแล้วว่าเราเราไม่รู้นะว่าหนทางข้างหน้าเนี่ยมันจะประมาณยังไง หรือว่าเราควรจะมีความคิดเกี่ยวกับ ในประเด็นจริงๆชื่อนี้เป็นชื่อที่ดีมาก Somewhere Thai มีทั้งมิติทั้งความความกว้างความยาว ซึ่งแบบมันเอื้อให้กับการจินตนาการแบบค่อนข้างไกลมาก ก็เลยกลับไปในกระบวนการว่าเวลาที่ตัวเองไม่รู้เนี่ยส่วนมากจะกลับไปที่แก่น แก่นของความคิดในเชิงลึกว่าแล้วยังไงดีเราจะหาทางที่จะรู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ยังไง ก็ในฐานะที่อาชีพตัวเองเป็นภัณฑารักษ์ก็เลยเอ่อเอ่อเลือกผลงานของ ศิลปินสถาปนิกแล้วก็กลุ่มดีไซเนอร์ขึ้นมาหกคนหกท่าน หกกลุ่มหกแนวความคิดแล้วก็ลองดูซิว่าในจุดเล็กๆของศิลปินหรือว่ากลุ่มคนพวกนี้มันอาจจะมีหนทางอะไรได้บ้างที่แบบพอที่จะคิดต่อยอดไปได้บ้าง คนแรกชาลส์ดาร์วิน รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ให้แสดงเห็นถึงตอนที่คุณชาลส์ดาร์วินเนี่ยเอ็มว่าทุกคนรู้จักชาลส์ดาร์วินใช่ไหมคะ เขาก็เป็นนัก naturalist ที่ใช้เวลา เวลาระยะเวลานานพอสมควรในการที่จะเก็บ คัดเลือกแล้วก็ categorize ใน สัตว์ประเภทต่างๆมองเห็นถึงชนิดแล้วก็ความแตกต่างของสัตว์ประเภทต่างๆแล้วก็มีไอเดียที่ค่อนข้างสำคัญจนถึงปัจจุบันคือเกี่ยวกับ evolution เลยเชื่อมโยงไอเดียของชาลส์ดาร์วินเนี่ยไปกับ democracy คือในเชิงของประชาธิปไตย รู้สึกว่าประชาธิปไตยในส่วนตัวของตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่ ดูแล้วมีความหมายมากที่สุดเวลามันเชื่อมโยงไปกับความเป็นธรรมชาติซึ่งมันก็เชื่อมมาอีกกับของชาลส์ดาร์วินรูปเนี่ยพอเห็นดูเผินๆเนี่ยเหมือนนกมันเหมือนกันหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่คุณชาลส์ดาร์วินเนี่ย collect พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาเองเขาก็ยังไม่ได้สังเกตเห็นเห็นถึงความแตกต่างส่วนเมื่อเขากลับไปที่ประเทศอังกฤษกลับจากเกาะเกาะกาลาปาโกสที่เขา collect นกพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็มองเห็นถึงความแตกต่างของปาก ของปากแต่ละนกแต่ละชนิดแล้วก็ของปีกหรือว่าส่วนประกอบต่างๆ คือโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าไอเดียจากชาลส์ดาร์วินเนี่ย สามารถเอามาใช้ได้ยังไงบ้างคือในเชิงที่มันเกี่ยวกับว่ามันมันมันคือการ adaptation มันคือการปรับเปลี่ยนตัวเองมันคือ natural selection มันคือการคัดเลือกโดยธรรมชาติแล้วก็ diversity ก็คือความหลากหลายแค่สามประเด็นแค่นี้ค่ะที่มันวนอยู่เป็น circle เป็น cycle ตลอดแล้วมันจะเอามาใช้ในการออกแบบยังไงได้บ้างตรงนี้ก็เลยยังเป็นคำถามให้กับตัวเองอยู่ว่า ในเชิงของ มันเป็นไปได้ไหมที่เราจะเอาไอเดียทุกอย่างเนี่ยออกมา เสนอพร้อมๆกันแล้วก็ลองให้สังคมเป็นคนตัดสินเองไอเดียไหนเกิดไอเดียไหนตายไปเนี่ยมันคือ แทนที่จะบอกว่า เราต้องการการปฏิวัติหรือว่า revolution มันอาจจะลองเปลี่ยนไปเป็น evolution ดูเป็น theory ขึ้นมาอันที่สอง ไอเดียที่สองผ่านผลงานของศิลปินคนนี้ชื่อออลิเวอร์ เอเลียสัน ออลิเวอร์เป็นศิลปินชาว Danish ลูกครึ่ง Danish ลูกครึ่งไอซ์แลนด์แล้วก็ทำงานที่ เสาะหาในเชิงลึกเกี่ยวกับ space พื้นที่แล้วก็เวลาโดยตลอด เขามีผลงานที่มีชื่อเสียงมากที่ Tate Modern คิดว่าคง เคยเห็นกันคือคือ The Weather Project ที่เป็นรูปที่เป็นผลงาน กระจก อยู่ข้างบนเพดานแล้วก็เป็นไฟนับล้านดวงที่สื่อให้ถึงดวงอาทิตย์ ในเชิงลึกผลงานของเขาเนี่ยก็ขอกลับไปที่แก่นอีกเหมือนกับดาร์วินว่าแล้วออลิเวอร์พูดถึงอะไรในงานเขาก็กลับไปที่มุมมองของระยะเวลาแล้วก็พื้นที่ที่เราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเราไป เราเดินทางไปกรุงเทพจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ระยะเวลาระหว่างสองสถานที่เนี่ยเป็นสิ่งที่เรายังไม่ค่อยรับรู้ได้มากเท่าไหร่ หรือ หรือเราคิดถึง space อย่างเช่นเราเราคิดถึงเชียงใหม่ว่า พอเชียงใหม่เราออกจากเชียงใหม่ปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็คงหยุดเพราะว่าเราออกจากตรงนั้นมาแล้วในขณะที่เชียงใหม่มันก็ยังดำเนินของมันอยู่ในขณะที่เรายังไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็คือเป็นการรับรู้ถึงพื้นที่และเวลา อีกอย่างหนึ่งคือที่เลือกรูปนี้มาให้ดูคืออยากให้เห็นว่าเวลาเขา แนวความคิดของ การมองเห็นพื้นที่และเวลาในฐานะ flow ในฐานะที่เป็นสิ่งที่ต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยอยู่มีอยู่เสมอในในผลงานของเขาอย่างถ้าเรามองในเชิงกราฟิกในเชิงของความแบนทางมิติเนี่ยเราก็จะมองว่ามันเป็นแผนผังมันเป็น map แต่ อาจจะเป็นมิติทางการมองอีกแบบหนึ่งซึ่งกราฟิกบางที อาจจะมีช่องให้ไปทางนั้นได้น้อยกว่าศิลปะหรือว่าให้น้อยกว่าสถาปนิกงานสถาปัตยกรรมหรืออื่นๆก็คือเวลาเรามองมิติที่มันลึกไปกว่าความแบนของสิ่งที่เรามองเห็นอย่างเช่นถ้าเราเอามาเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยมันจะเห็นการ การต่อเนื่องของ เวลาแล้วก็การเคลื่อนไหวของ สิ่งต่างๆหรือความเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างตัวเองยังชอบดู ในหน้าของพยากรณ์อากาศแล้วก็ดูว่าเมืองนี้อากาศอุณหภูมิเท่าไหร่เปลี่ยนไปยังไงอะไรยังไงมันจะเห็นว่าโลกเรานี่มันเป็น flow ตลอดเวลามันไม่ใช่อะไรที่อยู่นิ่งตลอดเวลาแล้วก็ลึกๆแล้ว สิ่งที่กราฟิกมันควรจะเป็นมันน่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้มันก็คือ flow จากสิ่งหนึ่งไปไปสู่สิ่งหนึ่งตลอดเวลา ที่สามเลยค่ะ งานชิ้นที่สามหรือแนวคิด ของศิลปินคนนี้จริงๆเขาเป็นช่างภาพชื่อชาวซาร่าชาลสวดซาร่าชาลสวดเนี่ยเป็นช่างภาพที่ ทำงานเกี่ยวกับ ใช้ภาพมาโดยตลอด มันก็เลย เห็นคิดว่าน่าสนใจมากเพราะว่าอย่างแรกคือซาร่าหยิบภาพพวกนี้ออกมาในงานของเธอที่ชื่อว่า Modern History แล้วก็เอา text ทุกอย่างของหน้าหนังสือพิมพ์ออกไปหมดเลยเหลือแต่รูป มันก็เลยทำให้เรานึกถึงตั้งคำถามไปถึงว่า อดีตอย่างแรกก็คือเรื่องของอดีตว่าอดีตที่เรารับรู้มาโดยโดยตลอดหรือว่าที่เรานึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ตายตัวและแก้ไขไม่ได้แล้วก็เป็นจริงเนี่ยมันมีความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน หรือ พลังของรูป โดยที่ไม่มีเท็กซ์มาบอกเราว่า เหตุการณ์นี้มันคืออะไรอะไรยังไงแต่เวลาเรามองย้อนกลับไปเนี่ยแล้วเราดูรูปอย่างเดียวเนี่ยเราเราจะมองเห็นประวัติศาสตร์ในเชิงยังไงบ้างหรือแม้แต่การเสพสื่ออย่าง Facebook ที่เราแบบค่อนข้างคุ้นกันมันคือ layer ทางประวัติศาสตร์ สิ่งหนึ่งมันทับสิ่งหนึ่งมาตลอดเวลา มันก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าความเป็นจริงทางสื่อเนี่ยเราเราจะเชื่อมันได้สักมากมากน้อยสักแค่ไหนหรือว่า พลังของสื่อที่เราเราเสพกันอยู่ทุกวันเนี่ย โดยแท้จริงแล้วเนี่ยเราเราตั้งคำถามกับมันยังไง อันที่สี่ จริงๆนิทรรศการเป็นนิทรรศการที่ดีมากที่สุดของโมมา นิทรรศการหนึ่ง ออกมาประมาณ ปี สองพันแปด แล้วก็ คิดว่าเป็นนิทรรศการที่รวบรวมผลงานดีไซน์ของยุคสมัยที่เกี่ยวเนื่องกับในเชิง science ในเชิงวิทยาศาสตร์ได้ดีที่สุดนิทรรศการหนึ่งเหมือนกันถ้าย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าสามแปด เนี่ยมีนิทรรศการหนึ่งที่ดีมากเป็นของชาลส์กับเรย์เอมส์ที่พูดถึง trade show แล้วก็พูดถึง สิ่งที่ศิลปินหรือว่าสิ่งที่ดีไซเนอร์เนี่ยเขา vision เกี่ยวกับเกี่ยวกับอนาคตว่ามันควรจะเป็นยังไงหรือว่ามันควรจะประมาณยังไง นิทรรศการนี้ พูดถึง ความความสัมพันธ์ระหว่างออกแบบแล้วก็วิทยาศาสตร์ แล้วก็พูดถึงวิทยาศาสตร์ในมุมมองที่เป็นบวกมากๆเรา บางครั้งเราจะมองวิทยาศาสตร์ในแง่ลบถึงการที่จะเอาแบบชีวิตจิตวิญญาณของเราออกไปหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่านิทรรศการนี้ แบ่งเป็นประมาณหกความคิดใหญ่ๆแล้วก็แต่ละหกความคิดใหญ่ๆเนี่ยดึงเอา จุดประกายเล็กๆที่ดีไซเนอร์ กลุ่มดีไซเนอร์แต่ละคนเนี่ยทำออกมาแล้วก็ เป็นเป็นสิ่งที่ ดึงเอาคือแต่ก่อนเนี่ยการเอา ความแรงบันดาลใจจากธรรมชาติเนี่ยมักจะมาแค่ตรงพื้นผิวอย่างโอ้ใบใบไม้นี้รูปร่างสวยมากเอามาทำเป็นเก้าอี้หรือว่าบางครั้งเราคิดในมุมแค่ตรงนั้นจบแต่นิทรรศการนี้ดึงเอาประเด็นลึกของธรรมชาติแล้วก็ของวิทยาศาสตร์เอามาใช้ในงานออกแบบอย่างเช่นงานหนึ่งในส่วนของ Tinkering ก็คือการเอา cell dead หรือว่า เซลล์ที่มันตายด้วยตัวเองออกมาใช้เพื่อสร้างเป็นงานออกแบบเฟอร์นิเจอร์พอผ่านระยะเวลาระดับหนึ่งไอ้ cell dead ที่มันฆ่าตัวเองตายเมื่อถึงระดับเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็ฟอร์มเป็นเฟอร์นิเจอร์ในในรูปแบบของมัน หรือ อย่าง All Together All Together ก็พูดถึง การรวมตัวของดีไซเนอร์ซึ่งจริงๆแล้วถึงแม้ว่าทุกคนจะทำงานตามประเทศของตัวเองหรือว่ามีมีมุมมองแตกต่างกันเนี่ยแต่ All Together รวบรวมวิทยาศาสตร์ที่มันลิงก์ไปกับการออกแบบที่รวมกลุ่มของดีไซเนอร์เข้าด้วยกันก็แนะนำให้ลองถ้าเคยใครยังไม่เคยลองดูเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่ออกแบบได้ดีมากเว็บไซต์หนึ่ง Slow Design ชื่อค่อนข้างตกขอบนิดนึง <laughs> ตรงกันข้ามกับตะกี้นี้เลย Slow Design ไม่เชิงว่าอยู่ตรงวิทยาศาสตร์หรือว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี Slow Design ไม่เชิงว่าเป็นชื่อของอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่มันคือ movement มันคือกระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นมากกว่าและจริงๆแล้วมันน่าเป็นมันน่าจะเป็นสิ่งที่น่าจับตามองเพราะ Slow Design คล้ายๆกับที่เอ็ดคิดว่าสิ่งที่อาจารย์ติ๊กกำลังทำอยู่ด้วยเหมือนกันคือการพยายามให้เกิดกระบวนการของกลุ่มคนขึ้นด้วยไอเดียที่เราแชร์กันมากกว่ามากกว่าที่จะเป็นคนใดคนหนึ่งหรือว่าเป็นเป็นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง Slow Design เป็น movement ที่ที่ base มาจาก sustainable คือเป็น eco design พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการ ออกแบบที่ช้าลง การออกแบบที่ช้าลงนี่ไม่ได้หมายถึงในเชิงของ ความเร็วของการออกแบบ คือแบบว่าแทนที่จะทำพรุ่งนี้เสร็จใช้เวลาสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้คิดว่าคงไม่น่าจะใช่ แต่ว่ามันเป็นการที่คิดให้ลึกขึ้น หรือว่าเป็นการที่คิดถึงกระบวนการที่มันค่อนข้างจะมีความหมายมากขึ้นกับกับโลกที่เราอยู่ อย่างเช่นมีโปรเจกต์บางโปรเจกต์เนี่ยพูดถึงแค่ process ของการออกแบบอย่างเดียว คือตัวดีไซเนอร์เนี่ยอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ แต่ว่า ในการผลิตของตัวเซรามิกเนี่ยอยู่ที่เมืองจีนเป็นต้น ในเมื่อกระบวนการของการออกแบบมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยตัวดีไซเนอร์เนี่ยได้คิดถึงแผนของ slow design ว่าแทนที่มันจะอยู่คนละมุมกัน มันอาจจะมีเชื่อมการเชื่อมกันระหว่างดีไซเนอร์กับ manufacturer โดยการสร้าง ความสัมพันธ์ขึ้นมา โดยการ ไปที่ factory คืออยู่ร่วมกับเขาสร้าง plan workshop สร้าง สร้างการทำอาหารร่วมกันสร้างจริงๆแล้วประเด็นพวกนี้เนี่ยในเมืองไทยเราอาจจะมีอยู่แล้ว แต่กับเมืองนอกเราจะเห็นความหมายของคำว่า slow design ค่อนข้างชัดเจนกว่า หรือหรือบางอย่างเช่นมีกลุ่มคนที่ชื่อว่า shrinking architects คือแทนที่ architect เป็นสถาปนิกที่จะขยายเมือง แต่อันนี้คือย่อเมืองกลับเข้ามา คือเป็นไอเดียเป็นเว็บไซต์ที่รวมไอเดียที่ มุ่งไปข้างหน้า ในเชิงสร้างสรรค์ แล้วก็ในเชิงที่แบบมีความหมายต่อต่อการไปข้างหน้า ซึ่งจะ contrast กับอัน อันอันที่แล้ว แล้วก็อันสุดท้ายอยากขอจบ ด้วยงานของคาร์ลวิกเกอร์ออมบัก คาร์ลวิกเกอร์ออมบักเนี่ยเป็นสถาปนิกชาวนอร์เวย์ แล้วก็จริงๆค่อนข้างเป็นสถาปนิกที่ไม่ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากสักเท่าไหร่เขาเป็นสตูดิโอของเขามีแค่คนเดียว มีผู้ช่วยคนหนึ่ง แล้วก็เขาชอบทำงานออกแบบเล็กๆ แล้วส่วนมากแล้วเนี่ยจะสร้างงานเองด้วยซ้ำเขาออกแบบ เรียกว่า mortuary ไม่ไม่แน่ใจว่าเมืองไทยเรามีตรงนี้หรือเปล่า ก็คือสถานที่ที่เราแบบรับศพมาศพของคนตายมา แล้วก็ทำความสะอาดแต่งตัวให้ศพก่อนที่จะส่งมอบไปที่วัดอีกทีหนึ่งกระบวนการคือตัวเองเนี่ยเพิ่งเสียเพิ่งสูญเสียคนที่ใกล้ชิด ก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็บ้านเราเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตรงนี้กับเท่าไหร่ ก็คือเอ่อเราส่วนมากพอเราสูญเสียใครไปปุ๊บเนี่ยจากโรงพยาบาลจนถึงวัดเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างเร็วมาก แต่สิ่งที่โฮมบักทำเนี่ยคือทำให้มันช้าลง แต่ว่าสิ่งที่เขาออกแบบไม่ว่าจะเป็น material อิฐที่ใช้หรือว่าการคำนึงถึงรายละเอียดของพื้นของ สิ่ง พื้นที่นั่งหรือว่าแสงที่กระทบลงบนศพ พวกนี้ค่ะก็มันทำให้เราได้แบบยืดเวลาของความทรงจำกับคนที่เรากำลังสูญเสียได้ดีขึ้นซึ่งไม่แน่ใจว่าเรามีกระบวนการการออกแบบทำนองนี้เกิดขึ้นหรือเปล่าที่บ้านที่บ้านเราอย่างเงี้ยที่คำนึงถึงการ ถึงคุณค่าบางอย่างในชีวิตที่ทำให้ จริงๆแล้วไม่ได้ไม่ได้หมายถึงการก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอย่างเดียวแต่หมายถึงการแบบทำให้มีคุณทำให้ทุก เวลาที่เรามีอยู่เนี่ยมีคุณค่าขึ้นมากกว่า ก็ อยากจบด้วยภาพนี้เขาเป็นผลงานที่เขาออกแบบ ประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วเป็นบ้านสองบ้าน <coughs> เหมือนกันเป๊ะแล้วก็เป็น mirror ก็คือกลับกันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเหมือนกันก็เขาก็นำเสนอวิธีการอยู่ ของ แบบครอบครัวหรือว่าแบบ แบบกลุ่มคนที่น่าสนใจ วิธีที่บ้านสองบ้านนี้จะ connect ผ่านกันก็คือผ่าน tunnel คือผ่านอุโมงค์ใต้ดินแล้วก็ตรง กลางก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสวนที่สามารถเจอกันได้ก็รู้สึกว่าแค่ว่าภาพนี้มันสื่อถึงความลึกลับบางอย่างหรือว่าความไม่รู้บางอย่างที่ที่เรามีอยู่ก็อยากจะจบด้วยภาพนี้ ก็เดี๋ยวขอคุยอีกนิดนึงว่า ในประเด็นของการไม่รู้หรือว่า ไม่แน่ใจหรือว่ามองไม่ชัดว่าเอ๊ะมันจะยังไงประมาณยังไงเนี่ย มันเป็น จริงๆแล้วการยอมรับเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่จะทำให้ไปสู่การที่แบบเราจะไปในหนทางที่มันชัดเจนขึ้น อีกอีกอันนึงที่เป็นข้อดีก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่แบบว่าเราจะสามารถแบบสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมาได้จากตรงจุดนี้ก็ ประมาณนี้ค่ะ